บายดีวันนี้พกปรินดาเ้าลาวันนี้ปรินดาจะพาทุกคนมาเปิดกล่องซุ้มกันนั่นเองทุกคนกล่องซุ้มนี้ก็คือเป็นกล้องซุ้มราคาห้าพันบาทเลยอันนี้เป็นกล่องซุ้มจากฮารไอวินทุกคนนี่ประนา้นี้เลย <c oughs> อันนี้ก็คือค่ะวันจะมาเปิดเบื้องว่ากล่องซุ้มที่ลาวเออกล่องซุ้มที่ลาวจะได้แบบไร้เออคือไทยบ่คือพิมพ์รีพายบ่หรือว่าคือของ หลายๆเพจบออ่เราก็จะมาเปิดกันเลยอ่ะินดังองนต้าความจริงก็คือเปิดไปหลายๆทุกคนอินดังหายไปแล้วความจริงน,นะนะไข่ไข่ไยลงทิกตอกไปแล้วแต่ว่ายังยังพันได้เอาลงยูทูบอ่ะไปจะมาเปิดให้คนทุกคนที่พันได้เห็นเนาะ น,นี่คือกล้องซุ้ม <c oughs> ยู่ในลาวอ่ะเาก็จะมาซีนแรกกันมาตีราคาว่าห้าพันบาทคุ้มบ่จะคุ้มหรือจะตุกหรือว่าจะได้นู่นนี่นั่นเออเขาก็จะมาเบิ้งํากันเลยทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเปลี่ยนผ้าขนหนูผ้าเซ็ตตัวผ้าเซ็ตหน้าผ้าเซ็ตหัวมันก็นจะมีสองซีนอันนี้คือเขาก็จะไล่เบิง้งลินดาเข้าไปเบิง้งนีนราคาร้อยบาทคนอร้อยบาท อันนี้คือเสื้อราคาสามร้อยเก้าสิบลินดาถึงไปเบื้องมาเขาว่าสามร้อยเก้าสิบอันนี้ลินดาให้ประมาณาเสื้อตัวนี้เสื้ออาดิดาสให้ประมาณห้ารอยบาทสักอาดิดาสห้ารอยบาทแล้วอันนี้ก็จะเป็ี่ยนสีนซิ่งล้างหน้าของผู้หญิงตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่สาสิบบาทเป่นบ่ ตัวนี้สาสบบาททุกคนได้ไปแล้วซีซีแรกนี้ก็จะเป็ี่ยนมอาอ,อันนี้ลินดาเข้าไปเบิ่งในเว็บในเว็บกินแปดแปดแล้วมันราคาอยู่ที่4ีบห้าบาทกลรวกค่าส้งอันนี้เป็นคอลลาเจนคอลลาเจนนี้คือ4ี่รอสามสบาทนี่แหละสี่ร้อย 35บาทประมาณนี้แหละเท่กกี่แสนห้าห้าสิบพันกี้ถ้าเป็นเงาอ,อันนี้เป็นน้ำหอมทุกคนลินดาเข้าไปเบิ่งคืออันนี้พันเก้าเลยอันนี้ห็นราคาพันเก้าเลยโอ้ยลินดาบ่เคยใส้น้ำหอมอันนี้จะเคือทุกคนยันเก่งกับราคาร้อยทุกคนก็สิบเก้าบาทจว่าราคาที่อันฮัาไปซี่ััเอะไรวะราคาที่มันลึกเวลาเขาอัน ไปวัดแล้วฮอซีนะนะทุกคนกับน้าหอมไปวัดน้ำหอมสุภาอะไรที่ลินดายังยังได้ฮูจักอะนะอันน้ำหอมอันนี้ลินดากับกาไซาทุกคนอันนี้คือพันเก้าเลยอุย้ยมันมันหลูหล่นละมันมันบววูมวอกับคน,บน,คคนวัดนองคอกนากระเทุกคนลินดาจะขายต้อ,อันนี้นะเออไม่ไหวอะเอออันนี้ทุกคนอันนี้เป็นวิตามินทุกคนที่กินอ่วิตามินหอบเมอ่ะอุย้บวงวงยบูมวออะไรลินดาอะ อันนี้ห็นราคายู่ที่พันสองอืมพั 2002. นสองนี่อันนี้น่าจะได้ซ้ายยู่อันนี้เพราะว่าลินดานอนยากแต่ละคืนนะรับบรสนิีอืมคำว่ากินมือ้อละนึ่งอ่านและรับสนิษเออมาโต้เลยอันนี้อันนี้เมนขนมอันนี้ขนมถุงละสามสิบห้าบาทดินดาไปเบิ่งมา ถุงละสามสิบห้าบาทกระทึออยู่ประมาณทืกอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาทสองถุงอืมอเลตโตมาอันนี้ก็จะเปลี่ยนเสื้อเสื้อลาคอรเกิดจะยู่ที่สองร้อยห้าสิบก็จะอืมรีดับไปเบิ้งมานะมันมันยู่แล้วที่ราคานี้นะอันนี้ก็คือร้อยสามร้อยสามสิบนี่แหละอืมสี 40, ่สิบพันกี๊ไปเบิ้งมานะกับบอกว่าหัน เจ้าของนี้เท่าเลยนะทุกคนแต่วันริดาไปเบื้องมานะราคาซํานี้อันนี้หันสี่บ้าทไฟสายอืมไว้เป็ดกันไว้เป็ดกันทันการในการจีฮิตทุกคนการจีฮิตการโกกาเอื่อยกระป๋ายทุกคนเอาไปให้เป็นนาอันนี้ต่อมาก็จะเป็นหม้อหม้อขว่าลอยบ้านริดากระบองหัวแม่เทโบิหม้อลอยบ้านนี่นะแต่กระอืมพักยู่ แล้วต่ตมากะเป็นขนมอันนี้นคือห้าสิบบาททุกคนห้าสิบาทอินดัปเบอร์มาและมันอยู่ที่ราคาห้าสิบาทอันนี้ร้อยห้าสิบาทแว่นตาร้อยห้าิบและต่ตมาอันนี้คือสิง่งอันนี้คืออะไรก็สิ่งสร้างตำนะักเป็ดบ้าทตมาหูฟัง หูฟังนี่รินดักกับบคฮุ้ว่าซืเอามาเห็ดเลยอันนี้450รอินดักก็น่าจะได้ขายออกเพราะว่าตรงนั้นจะมีอยู่แล้วอ่าก็ซี่ออืมอันนี้390อันนี้เป็นสซ่หลาคอทุกคนแต่ว่าสซงผู้ชายรินดักผู้ชายนะทุกคนอันนี้อู๊ดเต่ 1, 000, 1, 000ารีดหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันร้อยเา อีหอยแม่เกิดมาพันดิลีเครื่องกี่บาทมาเจอมาเจอตารีดตารีดอันผ่านฝ่ายกระโบไห่เลยทุกคนกระโบโม้สิแบบโอ้ว่าจำเป็นนะอันนี้นะว่าจำเป็นนะจะอันตารีดอันร้อยสองร้อยก็พอแล้วยินดานะมันกระู่แหงแล้วเพราะว่าส่วนลาย่มาร์คลีทุกคนเออต้องอ่ะ ต่มาน,นี่เป็นสุดหมอ้อสุดหมอ,มอนี่ได้ซี่ย่างแต่ว่าได้ไปประกอบอ่ะลินดาลายนี้ร้อยห้าสิบบาทไปเบิ้งอยู่แอปแป๊ะแอปจีนแต่ก็น่าจะสองร้อยคนลกเพื่อเราจะฟางมาจะจีนนะทุกคนเออก็ถือว่าจัวนี้เกิดถือว่าพักยู่อันนี้อันนี้น่าจะได้ให้แม่ทุกคนเพราะว่าลินดาหันหมอ้ออันเดียบแล้วพอแหงและ แล้วก็มาอืมีหมูห่อซุดนอนมีมดอเล่นทุกคนมาเบิ้งมาเบิ้งในกล้องเด้อมืเล่นทุกคนเขาได้ไอแพดไอโฟนเขาได้คามได้รถยักษ์เดลินดาได้เครื่องจะมีแหลกกับก็คือว่าคองจู้สำหรับลินดาได้ลินดาเพราะว่าลินดาจะเป็นไลฟ์มาเลยทุกคนมาได้เถอะเลยอันนี้ก็บอุ้งเลยอันนี้ซุดนอน ถ้าว่าเพื่อสิซื้อลินดากรสิขายออกบ้โหว่าสินอนรักฝันดีบ่ทุกคนผ่านห้าร้อยอืมลินดานหันห่มเพอห้องมร้อยห้าสิบก็ได้แล้วคนนี่ได้แล้วอันนี้ก็คือรุ่นดีเลยจับเบองผ้าันเดียอุ้ยเจ๊กระโปได้เลยทุกคนนี่อือุ้ย สกัลลูอยู่ได้คนแต่ว่าเขวาวางอันอเยอะเดี๋ยวนี้ลินดาลงไลฟ์เบื้องนี้โอกระถือ,อยูเจ็ดแป๊ะพานเลยไดทุกคนก็ถือว่าคุมยูแต่ว่าเฮากะไล่ตามตัวจริงเนาะไล่ตามตัวจริงอันนี้ก็คือลินดาเข้าซอปบี้เข้าลาซาด้าเข้าเว็บเป๊ะเ,เพื่อจะมาไลและนีนะเข้าไปเบื้องมดเลย เบิ้งทุกอ่านเลยแต่ว่าที่ยังบู๊กก็คือเป็นเสื้อตัวนี้หลยทุกคนเสื้อนี่เสื้อผู้หญิงเสื้อเสื้อ,อดีดัสนี่อันนี้ก็คือจะได้นุอ่งอยู่เพราะาอัยามหนาวแต่ว่าป้ายแต่บุก้ารนงน้ำป้ายนี่แหละทุกคนป้ายนี่คือสองร้อยห้าสองพันห้าร้อยบาทเสื้อนี่นะเขาว่าสองพันหาน้าร้อยบาทลินนาโอ้ ิบูก้านงย้อนว่าป้ายนี่ละเนอแปลงปันนี้ยาแต่ว่ากังามยู่กคนงามยู่ม,มากยู่แต่ว่าลินดาลองตีเบิ500้องห้าร้อยอ้าวในว่าเครื่องแพงสุดก็มีกระตุ500่ห้าร้อยอ้าวกะมันหาลอยห้าร้อยก็ขอโทษขออภัยจะขอหาเราสมมติว่ามันแพงกูห้ามน่ะน,นะลินดาก็ขอโทษอ่าที่ว่า อันนี้ก็คือเป็นกระแสยุ่นี้เลยลินดานกับโบมูจักโบมูจักอันเจ้าของงานเป็นการส้นตูนนะทุกคนโบมูเลยเพราะว่าหากับเอฟครั้งแรกครั้งแรกเลยที่ว่าเอฟมานี้คือมู่แซ่ลมกุ้มกันเลยเข้าไปกันเลยลองลองพิมพ์เสือวะ 5, ่าห้าพันบาทเออลองพิมพ์ว่าเออลองพิมพ์ตามเขาเพ่อพิมพ์มาหละลินดานแล้วพิมพ์เธอเดี๋ยวละติดเลยทุกคนแล้ววันนี้ เงิน youtube หมดเดือน,อ,น,นอันนี้เลยทุกคนเงินยูทูบหมดเดือนซินีส์อิดตัวขายยมงไงเราเงินมากินข้าว <c oughs> นี่ก็จะประมาณนี้อ่าดินดานไล่นี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่เลยทุกคนแต่บ่าทุกคนเบื้องว่าคุ้มบ้แต่ว่าสาหรับดินดานคุ้มแล้วสาหรับฮาพันบานคุ้มแล้วแต่ว่าแม่อย่างที่บ่วจำเป็นดินดานนจะขายอ,องเราก็คืออันนี้หะนะ มันโบอมอส่งกับอินดานะมันพันพันพัน,พนปลายนะทุกคนอินดากับโบอมอว่าลีรดาวเรือนนะทุกคนมันเพลงเพลงกับเพลงโคตรเลย <S <S น,น,เนี่นี่กาไซโบตอนนั้นเอาไว้ซะในข่าวขายต่อของว่าออคืกอก็ได้ทุกคน ก็คือรักแกสไปในติ๊กตอกแล้วอันนี้กระบอซีเรียสนะทุกคนเพราะว่าเฮาบอซีเรียสเนาะเพราะว่าขาวมาซุ่มขาวมาซุ่มได้ทาเลกับอาได้คุมก็คุมเขากะเขาก็จาเป็นได้อ่าวนะก็คือเขาซื้อเล็กซื้อเบอร์ทุกคนอันนี้ลินดากระลุนๆเมื่อคืนในฝันเมื่อคืเมื่อคืนเลยตื่นเต้นในเงินเดือนเงินเดือนเออมาเปิดเรื่องกับเออ ก็ใครย,ยูบอได้อันไอแพดไอโฟนคือเข่าวกัยา่าเขาเฮ็ดบุญมาเท่านี้เขาเฮ็ดบุญมาเท่านี้ทุกคนเขาได้สมนีกันเอออะไรยา่าบอได้บอได้กับบุกรนั่นเลยบุตรเป็นกีเซอร์แต่ก็อยากได้เลยถามว่าอยากได้บอไอโฟนไอแพดไอโฟนไอแพดไอโฟนไอแพดคำแล้วก็กระจรถถามว่าอยากได้บอลินดาก,ก็จะตอบแบบตอบแบบจริงใจเลยทุกคน ว่าคันถาาว่าลินดาอยากได้บอลินดากะจะมาต่อไห่ทุกคนไรู้เลยว่าบล no ินดายากทุกคนยากคนยากเลยอยากได้อยากได้อยากได้แต่ก็บม่ได้ก็ม่เป็นอะไรเลยด้๋ยม่ได้ก็ไ่เป็นแล้วก็ถือตะพี่คือคุ้มอืมก็คือน้ำหอมนี่ฮันเกือบสองพันอันนี้ฮันดิดาไปสเกนลวเรียบร้อยเลยทุกคนเหมือนกันอืมตีดมกินก็ยังมีแหงละแต่ว่า สามย่างนี้คือเพลงคือสามย่างนี้กย,ยังคือคุ้มละแต่ว่ากระโบไหวคืออันนี้เนาะเกือบสองพันสมมติว่าอันนี้พันหนึ่งเป็นสามพันสองอันนี้สามพันและอันนี้นะพันพันปลายพันห้าอันนี้สามพันสี่พันสี่พันห้าโอ้ยก็ถือว่าอันนี้ก็คือกำไรแตงว่าคิดแง่ดีได้อันนี้สำหรับ คลิปนี้กะอืมกะสรุปเลยว่าเออลินดาคุ้มเนาะทุกคนถึงว่าทุกคนจะบอคุ้มก็ยากจะว่าลินดาคุ้มอยู่คนเดียวก็ยากทุกคนคุ้มแล้วสําหรับคลิปนี้ลินดาก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้และสําหรับผครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย